แบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ เรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว เห็นอย่างนี้แล้วนี่ก็ให้ความรู้สึกว่ารถมันยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าให้ความมั่นใจได้นะครับ ใช้งานได้น่าจะดีเป็นประจำในทุกๆวันเลยนะ เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดูเรียบร้อยอ่ะ มันดู มันดูน่าไว้ใจได้นะฮะ
Wow.
นี่ถ้ามีโอกาสได้ไปเห็นรถตัวจริงใกล้ๆนะครับ จะมองได้ชัดมากเลยนะว่าสภาพสีเป็นยังไง รถมีร่องรอยการผุบ้างไหมนะครับ แต่ถ้าเท่าที่ดูจากรูปอย่างนี้ดี ยกนิ้วโป้งให้เลย
เจ้าจอร์จมันยอดมาก
สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว แม่